สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้เมนูไอ้แจ่วฮ้อนสู่เด็กน้อยกินเนาะค่ะเนาะ ค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ
ฮ้อน
มาครับ
ฮ้อน อืมแจว รา
อืม
สไบนางสามสิบกีบ
รา มีลูกชิ้นพร้อม
อืม
เฮ้ย
น่าอร่อยจัง
จิ้มยากจัง
หืม
อันเนี้ยเอ้ย จิ้มได้สักที
กินยากหรอกก็พี่ก็กินง่ายนะ
มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ
ลูกชิ้นคำแรก
กินน้ำขึ้น อย่างไร
ยามคืนเหรอค่ะยามเว็นมันร้อนกินจั่งซี้มันต้องกินยามคืนตั่ว
อืมครับ
เป็นได
แซ่บครับ
ไม่ได้ผักอ่ะ
<coughs> หัก หืม
หือ
แล้วก็ผักเหรอ <coughs>
พ่อ
หืม
ขอผัก
ผักเดี๋ยวให้แม่ทำให้ใกล้ๆเออนะ
เอ้ย นี่ไง
อืม
อู้
นั่นเลย
ผักเยอะมากเลยโฟกัส
เก็บเอาไว้กินที่ไหนนี่แหละ
เก็บอะไรไว้กินทีหลัง
เก็บผัก
เอา
<laughs>
แบบนี้ก็มีบ่
นี่
อืม <laughs>
อ้อยอ้อยอ้อย
ได้แล้วเก็บไว้กินทีหลังเถอะ
ลูกชิ้นแซ่บมากเลยแม่
มา
เผ็ดเค็ม
หอมโหระพาค่ะ กางน้ำจิ้มใส่แล้วก็คลุกออกมาเฟรมแซ่บ
ครับ
อืม
พ่อมาจิ้มพอดีแซ่บ
ตักน้ำจิ้มแล้วก็คลุก ปูอัด
เอากินน้ำแล้วบ่
แม่หยาบอยู่บ่ไอ้ที่แม่กินอิหยังก็
อืม ควันมาหาแม่เลย
<laughs> ลมพัดแต่หุ่น
ควันหุยหุย
อืม
ทำไมโฟกัสไม่ตักน้ำจิ้มไปใส่เลย
อืม
ไม่เอา
น้องเผ็ดน้องเผ็ด
อ๋อลืม
อืม โหระพานี่คือสุดยอดเลยเนาะกับแจ่วฮ้อนเนี่ย
หอม
หอมเข้ากัน
กินหอมเข้ากัน
ตักจุกแซ่บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<coughs>
สูตรมีเสียง
ฟ้าก็เหลื่อม <laughs>
ฝ้าเหลี่ยม
เบิ่งทรงสิตกทางอื่นดอก แต่ว่าเราอยู่ทุ่งเนาะมันก็เหลียวเห็นชัด
พออยู่ในบ้านมันก็บ่เห็น
อืม
ลูกชิ้นลูกชิ้นเออเออเออหอน
อืม
อยากได้ลูกชิ้น
เสียงฮ้อนแท้ๆฮ้อน
นั่นก็หอนครับ
<laughs> อืม
อ่ะ ใส่ให้ลูกเด็กๆค่ะ
อ่ะตัว
โอเค
แม่เอาลูกชิ้นฝั่งนั้นมาให้แน่
กินเลย
มันอยู่ฝั่งหนึ่งอ่ะแม่
อันไหนอะ
ฝั่งเนี้ย
อืม
สุกแล้วบ่
มันจะสุกแล้วครับ
อ่ะ
เออ
อุ๊ย <laughs> มันกระเด็น
เออน้ำ
<chuckles>
สู้ดีๆเอา <laughs> เฮ้ย
เอ้ย ก็นึกว่าโฟกัสกินน้ำหมดแล้ว ร้อน
ทุลักทุเลเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อน
ต้มซื้อเจียวฮ้อนแท้ๆมา ฮ้อน
โอ้ย ถ้าไปกินยามกลางวันน่ะ โอ้ยเสียใจเด้อ
หอนก็นี่ หอนก็นี่
เหงื่อแตกเหงื่อแตนพู้นแหล้ว อันนี้เมนูนี่เลือกกินยามคืนเอา
อืมเหรอ
ร้อนมาก
เบิ่งผู้ลางคน หมูเฮ็ดร้อนร้อนยัดเข้าปาก
โอ้ย
<chuckles>
ฮ้อนแท้ๆเจียวฮ้อน
อ่า
ให้มันเย็นก่อนเพียม เพราะว่าต้องให้มันเย็นก่อน
ฮ้อน โหระพาโหระพา
อืม
เด็ดใจ
โหระพาแล้วก็ใบผักอีเลิศก็เอาใส่เดะ ใบชะพลูก็มีเดะ เอามาใส่หน่อยหนึ่ง
เห็ดเข็มอีกคำ
อืมเดี๋ยวนี้หมูมันจับเป็นก้อนอยู่เพีย ว้า
โฟกัสเนี่ยแหละ
จับเป็นก้อนอยู่
มา
ได้ได้หมูด้วย
โหระพา
อืม
เออผักเยอะเอาเอาไปให้แม่
เอาให้พี่หน่อย
เอาปูอัดเอาบ่
เอาอะไร
อืม
เอา
ขอบคุณ
อืม
อืมปูอัด
อืม เอาไปเยอะๆเลยปูอัด
ปูอัดเยอะมากเลย
อืมให้พี่เฟรมพี่เฟรมพี่เฟรมด้วย
อืมนี่บ่อยากได้
อืม
มึงเออ
แม่ ปิดอันนี้บ้างเถอะ
อืม
ควัน
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าไป
ว้าว
เพื่อนก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เอาแม่เจียวพักบัดนี้
อือหือ
ว้าวว้าว
หลุดลงไปแล้ว
ไม่ลูกศิษย์อ่ะอันนั้นห่อนอุ้ย
อืม
พี่เฟย์มันหลุดลงไปก็กินไม่ได้อ่ะ
หืม
มันหลุดลงไป
อะไรเหรอ
เหงื่อย่อยเบ้าตาแล้ว
กินไม่ได้อ่ะ
เอาเอามาทำไม
มันหลุดมันเผ็ด
ใส่ชุดใหม่มั้ยเนาะ
อ๋อ
กินไม่ได้
เออ
จำได้ไหมล่ะ
เอาใส่เลยเห็ด
อืม
วุ้นเส้นน่ะ
ไม่เห็นไง
อ่า หมูเรากินบ่เบิดก็ บ่เป็นหยัง บ่ต้องใส่หลายหมูอ่ะ อยากกินพวกผักพวกอันนี้แหม
คักนี่ติ
อืมใส่ผักหลายๆเนาะค่ะเนาะแซ่บ
ข้าวผัดร้อน
อืมงามจัง
ผักโหระพา
อืม
เบิดแล้วบ่ผักอยู่ถาด หยุมใส่เลย
อืม
สิเอาฝาหม้อปิดบัดนี้ <laughs>
อืม
เบิดแล้วบ่
อืม
ฮ้อน
เอาบัดนี้กินบัดเนี่ย
ปุบบุบบุบบุบ
เอ้าบ่เอาเห็ดกับวุ้นเส้นใส่
ใส่แล้ว
ใส่แล้วบ่
ผักมันถ่วม จิ้ม
อืม ฮ้อน กินยามเว็นได้ก็ต้องกินยามหนาวล่ะเฟรมเอ้ย
แม่ม หนาวพอดีเลย
กินน้ำหนาวมันยังแต่มันยังบ่ฮ้อน
เออ มันควันควันแล้วก็ ร้อนแล้วก็เผ็ด
อืม เข้ากันเลยอะ <coughs> เว้ยแมง ยุงคือแมงมี
หือ
ยุงมันบินเข้าหู
อืม แมงง่าย
รถแล่นดีดีเด้อค่ะ อยู่นาทางเขาเจ้าไปนาเนาะ
ผักลาด อุ้ยลืมอิหยังก่อนนี่เฟรมลืมซื้อมันละ
ผักพริกกีบ
สามสี่
นี่กินหมูหน่อย นี่ใหญ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บ โอ้ย อะไรวะไม่รู้
หืม
โอ้ย
เป็นไงอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้อยู่หัวกัน
แม่งหมุนเขาหัววะ
โอ้ย
อืม
หอม
ครับ
อร่อย
อือ
อืมว้าวแซ่บไปครับ
ต้องสั่งขี้มูกออก
แสดงว่าแซ่บค่ะกินจั่งซี้
อืม อืมทิชชู่ เอา พอยัง
พอครับ
แทนน้ำหน่อย
ยังไงเอ้า
อ๋อร้อน
เลี้ยงน้ำแล้วปะเนี่ย <laughs> หอมนะ เห็ดหอมตี
น้ำเผ็ดน้ำร้อน
อืม
เผ็ดบ่เป็นหยังดอกร้อน
อืม
ผักเบิดแล้วบ่ครับ
น้องอืม
เปิดเลยหม้อบัดนี้ มันได้แล้วบ่
อืม
อีเหี้ย
แมงเข้าปาก
อืม
เอาดีๆ
ขอบคุณครับอืมได้เห็ดเข็มมาฟรีด้วย
เอาอีกบ่เห็ด
บอก
เอา
อืม จานเดียวจะจี
เอาพ่อใหญ่
นี่ละ
จะเอาผัก มื้อนี้เป็นช่วงอยากกินผัก
แม่บ่
อืม ว้ายเกลี้ยงบัดนี้
เบิดแล้ว
เอาบัดนี้
อืม
ใส่เรา ชุดสุดท้าย
ชุดท้ายอืม
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืมเออ <laughs> ไฟตก <laughs> ไฟตก
มันเป็นหยังอะ <laughs> อย่าฟ้าวดับเด้อไฟน่ะ
อืม
โซลาร์เซลล์เพิ่นก็แฮ่งพอหิมฮีนี่
<laughs>
ถ้าหลับไม่ได้กิน
หึ
ถ้าหลับไม่ได้กิน
อืม มองไม่เห็น
มืดเลยอ่ะ
มืดก็บ่มืดเด้อเดือนแจ้งคือหยังนี่เด้อยู่ทุ่ง เดือนแจ้งเนาะ
อืม
ครับ
มันแจ้งดีอยู่
นอนทงนอนอันนี้บ่โอ้เดือนแจ้งเด้บางคนบ่เคยชินเนี่ยนอนบ่หลับเด้นอนเถียงนาน่ะ
ตีสี่ตีห้านี่โอ้ยนึกว่า
อืมแจ่ง
ไก่ขันแจ้งแล้ว
โอ้แจ้งละ
บ่ต้องท่าตีห้าอยู่ทงอ่ะตีสี่ก็แจ้งแล้ว
แม่นบ่แจ้งแล้วโอ้เห็ดเข้มฮ้อนจัง
ให้มันเย็นก่อน
ปล่อยให้มันเย็นก่อนกินยาก เข้าไปในปากแล้วมันออกบ่ได้ <laughs> มันลวกปาก
ลวกปากค่ะ
ลวกผัก
เข้าเออ
ลวกปาก
เป่าก็บ่ได้บัดเนี่ย
ลวกลิ้น
<laughs> ลวกลิ้นลวกปากเป่าก็บ่ได้ <laughs> เสียออกก็บ่ได้
มีทางเดียวก็คือคายออก
<laughs> คายก็บ่ได้
อ่าอย่างเงี้ย
<laughs> คายก็บ่ได้กลืนก็บ่ได้
ฮ้อน
<laughs> มันร้อน
อืม ฮ้อน
เสื้อเปียกหมดแล้วค่ะร้อน
ฮ้อน
<laughs> ร้อน
อืม อืมโฟกัสกินเก่งมากเลยมื้อนี้สุดยอดเลย
เก่งเก่งเก่ง
กินจั่งซั้นล่ะมันจั่งพี
<laughs>
มันอร่อย
อืมนั่นแหละหัดกินเนี่ย จะได้ไม่ได้หากับข้าวแยกเนาะกินนำกันได้เห็นบ่ อืม
เสร็จก็กินน้ำเลย
ตั้งแต่เพิ่นไปโรงเรียนนี่เพิ่นกินเก่งขึ้น
เออแนวกินมันอันนี้ไงเนาะ
แม่น
จานก็ล้างเองใช่ไหม
จานล้างเอง
ค่อยล้างถ้วยเองพอ
เป็นไงไปล้างถ้วยเอง
ยุ่งเทพครูล้างให้
อายลืมไป ไอ้ฉี
อ่า นี่น้ำมันสิแซ่บๆนี่
น้ำมันเจียวฮ้อนลงอะติ มันแดง
อืม
แซ่บ
เหงื่อแตกแล้วกัด
เหงื่อแตกเลยเหรอ
เหงื่อแตกแล้ว
คุ้มค่าเลย แซ่บ
<laughs>
อืมน้ำซุปก็ยังแซ่บเลย
ขอนหม้อไงนัว
อืม
เอาละเด้อค่ะวันนี้อิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับ
ะ